นี่ครับทองที่ถูก ก็คือร้านทองเขาต้องมีการทดสอบอะเนาะก็ต้องเป่าไฟดูนะครับว่าทองของเราอะมีค่าบริสุทธิ์ไหมถ้าทองบริสุทธิ์นะครับก็จะเป็นสีเหลืองเมื่อโดนไฟนะครับเหมือนกับที่มีคำว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟนะครับสีก็จะเหลืองเหมือนเดิมถ้าโดนเป่าไฟคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนเอ่ย
จากอยุธยานี่แหละค่ะ
จากอยุธยาใกล้ๆขอดู
บ้านหาร
อันนี้คือพี่บอกว่ามันมีปัญหาคือยังไงครับ
มันมีปัญหาคือพี่ไปที่ร้านทองค่ะแล้วก็จะขายอะค่ะแล้วเขา
ไปที่ร้านทอง
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เป่า
ครับ
เป่าเป่าเหมือนเป่าไฟอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
เป่าไฟ
มันน่าจะมีทองแดงหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นของปลอมอะค่ะไม่ควรจะเอาไปที่ไหนอะค่ะไม่ให้เอาไปขายหรืออะไรเงี้ยตำรวจจะจับได้เขาว่าเงี้ยค่ะ
ก็คือห้ามแบบเขาแนะนำว่าไม่ควรเอาไปที่ไหนเดี๋ยวตำรวจจับใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ครับทองที่ถูก ก็คือร้านทองเขาต้องมีการทดสอบอะเนาะก็ต้องเป่าไฟดูนะครับว่าทองของเราอะมีค่าบริสุทธิ์ไหมถ้าทองบริสุทธิ์นะครับก็จะเป็นสีเหลืองเมื่อโดนไฟนะครับเหมือนกับที่มีคำว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟนะครับสีก็จะเหลืองเหมือนเดิมถ้าโดนเป่าไฟแต่อันเนี้ยโดนไฟแล้วมันดำ นะครับพี่เก็บมากี่ปีที่บอกไม่เอาไปไม่กล้าเอาไปขายที่ไหนเลย
ก็คือเป็นของที่แม่ให้มาค่ะแล้วพี่
เป็น
แม่พี่ให้พี่มาแล้วพี่ก็ไม่เคยขายแล้วพอดีเมื่อปี63ก็เลยคิดว่าจะเอาไปขาย
ครับผม
แต่พอเอาไปแล้วเขาเป่ามาอย่างนี้ก็เลยเก็บตั้งแต่63มาถึงปัจจุบันค่ะ
เก็บแบบนี้ตั้งแต่ปี63นะครับพี่โอ้โห
ใช่
คือทั้ง3เส้นนี้เลยเหรอที่เอาไป
คือเอาไปแค่สองเส้นนี้ค่ะ
2 เส้นนี้2เส้นนี้ครับ มันก็จะมีเห็นไหมครับว่ามีคราบดำๆเต็มเลยเหมือนสนิมนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ทองคำนะครับ เมื่อมีส่วนผสมของทองแดงเข้าไป นะครับคุณพี่เมื่อมีส่วนผสมของทองแดงเข้าไปสูงเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดการดำได้ถึงแม้เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยน้ำหนักคือทองเลยนะเท่าที่ผมจับน้ำหนักนี่คือทองเลยนะครับแต่ว่าจะมีอะไรด้านในหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาพี่นะครับไปเอ็กซเรย์นะครับแล้วบางท่านมีทองเก่าแบบนี้ นะครับรูปพรรณเก่าๆแบบนี้คดกิจแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ความแดงนะครับมีความแดงมีคราบสนิมพวกนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยช่างทองเป็นคนทำจะไม่มีเครื่องเหมือนสมัยนี้ละนะครับจะไม่มีเครื่องถักนะครับเครื่องยิงเลเซอร์เหมือนสมัยนี้นะครับการเชื่อมเลเซอร์แต่ก่อนช่างทองจะเป็นคนปรุงทองเองนะครับทองโบราณมีทั้งเปอร์เซ็นต์ดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไม่ดี นะครับ วิธีการตรวจสอบสมัยก่อนเขาก็ใช้ไฟเหมือนกันคนที่เป็นเจ้าของร้านนะครับเขาก็จะดูว่าเอ้ยคุณช่างทองทำทองมาเนี่ย เอามาเป่าไฟก่อนลมไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นเมื่อทองเป็นสีเหลืองนะครับก็แสดงว่าไม่มีการคดโกงนะครับแต่ถ้าทองเป็นสีดำก็แสดงว่าเฮ้ยทำไมคุณใส่น้ำยาประสานเยอะจังทำไมคุณไปปรุงทองมาเหรอ นะครับอันนี้เราไปทดสอบกันนะครับว่าของพี่มีเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับแบบนี้ดำๆแบบนี้ครับ ไปเลยครับ ผมทดลองชิ้นนี้เลยเพราะว่าชิ้นนี้นะครับมีสีดำนะครับมีสีดำ จากกราฟขึ้นมาเป็นทองคำนะครับ โอ้โหดูครับเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองนะครับปกติทั่วไปเลยนะครับรูปพรรณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 96.5 94 95 นะครับอันนี้ได้ 94 เกือบ 95% นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอยู่นะครับคุณพี่ได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
ดีใจเลย
ใช่
นี่เก็บมา5 ปีไม่กล้าไปขายกลัวโดนจับ
ใช่แล้วพอดีดูคลิป
ดูคลิปนะโม
ใช่
<laughs>
ก็เลยตัดสินใจมาให้ดูค่ะ
ยังไงที่นี่ก็ไม่ไอ้นี่นะครับคุณพี่ <laughs> ยังไงที่นี่ตรวจสอบให้ทุกอย่างนะครับซื้อขายกันไหมไม่จำเป็นนะครับเป็นอยากให้เป็นแหล่งเรียนรู้เนาะ ดีใจละเดี๋ยวผมเอ็กซเรย์ทั้งหมดให้นะครับ ทั้งหมดนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงด้วยอันนี้ได้ตั้ง 98% เลยครับ นะครับเป็นทองเก่าของคุณแม่ไว้ให้ อันนี้ 94 95 เนาะ work มากๆ
คลิป คุณคณะด้วยที่เป่า
คุณคณะ
ที่คุณไปออก โคน
อ๋อไปออกโหนกระแสครับ
ใช่แต่ว่าของพี่มันหนักพี่ก็เลยคิดว่า มันเป่ามันดำมันอาจจะใช่ทองคือทองอะมันอยู่กับพี่มาตลอดพี่ไม่ได้เอาไปไหนไม่ได้อะไรก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะใช่
มันก็น่าจะใช่
มันก็น่าจะใช่ทองแต่
คือคิดอยู่ในใจเสมอมันก็น่าจะใช่ใช่ไหมครับ ก็คือคดีของคุณคณะที่โดนไฮโซเก๊ใช่ไหมนะครับที่ผมไปที่โหนกระแสก็ไปทดสอบมันไม่ใช่สีนี้นะคือมันไม่ดำไปเลยนะ
ใช่
น้ำหนักพร้อมแล้วครับคุณพี่ไปได้เลยครับ อันนี้ช่างตัดดูแล้วนะครับเป็นงานตันเนาะนะครับไม่มีสอดไส้ใดๆเลยนะครับเป็นงานตันด้วยนะครับเดี๋ยวหลอมให้เลยนะครับ ด้านในเป็นสีทองสวยเลยนะครับ เราจัดทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเทมาจะสวยไหม นี่นะครับ โอ้โหสีสวยมากนะครับ มาแล้วครับอลามเลยนะครับนี่จากดำๆนะครับ ทำความสะอาดจัดทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับไปดูกันครับ คุณพี่จะรู้สึกยังไง อ่ะคุณพี่ครับเป็นไงสี
สีเหลืองดีค่ะ เหลืองมากเลยค่ะ
เหลืองมากเลยเห็นไหมล่ะนะครับ สวยๆมากนะครับเปอร์เซ็นต์ดีนะครับมาดูทั้งหมดกัน มาแล้ว นะครับเดี๋ยวเรานะครับตัดแกนกลางเอ็กซเรย์ให้นะครับด้วยความสะอาดเลยนะครับทั้งหมดโอ้โหเหลืองสวยมากเลย อารมณ์ตอนนี้เป็นไง
ดีใจค่ะ
ดีใจยิ้ม สดชื่นเลยนะครับ ไปกันต่อครับ นะครับเปอร์เซ็นต์ดีมากๆเลยครับมี98 96.5 แล้วก็96อารมณ์เป็นไงบ้างตอนนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจเลย
ค่ะ
คุณแม่ไว้ทำไว้ให้แบบสุดยอดแต่เราไปเช็คแล้วมันดำก็เลยไม่กล้าขายไม่เป็นไรวันนี้ได้รู้แล้วนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับทำไมถึงโดนไฟแล้วดำนะครับทองคำที่เป็น 96.5 นะครับสมัยนี้นะครับก็จะมีเงินเป็นองค์ประกอบนะครับ 3.5% นะครับแล้วก็จะมีทองคำนะครับทองแดงแทบจะไม่มีปนเลยนะครับเวลาเป่าไฟก็จะทำให้ไม่มีความดำนะครับแต่สมัยก่อนนะครับการผสมของทองคำเนี่ยอาจจะใช้ทองแดงเป็นส่วนผสมพร้อมกับเงินไปด้วยเพื่อให้เกิดความแข็ง นะครับคุณพี่ก็เลยพอเวลาเป่าไฟไปแล้วเนี่ยมันถึงได้มีคราบแดงคราบดำนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีผลอะไรเลยต่อเปอร์เซ็นต์ทองที่มีอยู่ มาวัดกันนะครับว่าจะได้กี่บาท 96.5 นะครับเราซื้อตามตารางทองคำเลยนะครับรูปพรรณรับซื้อเข้านะครับ ออกมาแล้วนะครับคุณพี่นะครับตามตารางเลยนะครับที่ผมอธิบายนะครับสิ่งที่คุณคิดไว้5 ปีแล้วก็ไม่กล้าขาย ที่คุณแม่เก็บไว้ สุดยอดเลยครับ 523,997 บาท นะครับ เป็นไงบ้างมาที่นี่
มาที่นี่ก็ ดีอะค่ะ เพราะว่าโปร่งใสทำตั้งแต่สแกนดูแล้วก็ไปทำให้ดูอะค่ะ ทุกขั้นตอนนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่เจอผมเจอทีมงานเป็นไงบ้าง
ดีค่ะดีตั้งแต่พี่ที่ข้างหน้าที่เรียกคิวเลย
กันเองไหม อ๋อดีตั้งแต่คนรับเพียง
เขาคุยด้วยตลอดเลย
โอเคครับ
ค่ะ
ผมยินดีกับพี่ด้วยนะวันนี้เรามาได้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็ได้พิสูจน์ด้วยนะครับขอบคุณพี่มากที่ให้ถ่ายทำเพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับหลายๆท่านที่มีลักษณะทองแบบพี่เนาะ ครับผมขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับ